ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 40 หัวหน้าใหญ่ครับหัวหน้าใหญ่ครับท่านซัมโปรยท่านซัมโปรยขเนยส่งเสียงเรียกหาเพราะไม่รู้ว่าคนที่ต้องการพบนั้นอยู่ไหนกันแน่ ซัมโดยมึงออกไปทางขวาสิวะเดี๋ยวกูไปทางนี้เอง เป็นอันว่าทั้งสี่คนแยกกันออกค้นหาจุดที่หัวหน้าใหญ่อยู่กระทั่งได้พบเป็นไงพวกเรา ซัมโปรยเป็นคนถามขึ้นก่อนเมื่อพบหน้าขเนย แย่ครับท่านซัมโปรยได้ของมาครบหรือเปล่าได้นะได้ครับแต่ที่ตีนเนินน่ะพวกไอ้แก้วมันเต็มไปหมดเลยไอ้กระปาเสร็จมันจนได้ขเนยไม่ต้องอธิบายอะไรมากนักซัมโปรยก็สามารถเข้าใจได้กระทั่งทั้งหมดกลับมาสมทบกันที่พันตรีวันซาเลนซุ่มอยู่ เสียงข้างล่างนั่นก็คงเหมือนกับพวกที่มานี่แหละพันตรีวันซาเลนว่าคงต้องเป็นคนใดคนหนึ่งในกลุ่มที่เดินทางกลับจากภารกิจแล้วมาพบกับทหารเวียดนามที่ล้อมภูไว้โดยบังเอิญจากการปะทะของสองจุดในสองด้านของหุบอึมตึมนี้พอจะเชื่อได้แล้วว่าบัดนี้บริเวณรอบๆหุบอึมตึมที่เมื่อ 2-3 วันมานี้เคยเป็นพื้นที่สังหารไอ้ทหารเวียดนามเงียนวันมินกับลูกน้องจำนวนกว่า20 คนเต็มไปด้วยกำลังที่เสริมเพิ่มเติมของมันยังไม่รู้แน่ว่ามีจำนวนสักเท่าใดแต่ก็พอจะเดาได้ว่าคงไม่ต่ำกว่า100เป็นแน่พวกขบวนการกู้ชาติที่ว่าเก่งในเรื่องของการหลบหลีกหลีกหนียังไม่สามารถผ่านแนวของมันมาได้แสดงว่ามันวางกำลังแบบถี่ยิบจนไม่สามารถเล็ดลอดออกไปได้เลย หัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติกลุ่มอิสระต้องเร่งใช้ความคิดสำหรับการตัดสินใจอย่างเร่งด่วนเท่าที่รู้ตอนนี้คนของตนต้องสูญเสียไปแล้วถึง6คนจากจำนวนเดิมที่มี20คนเชื่อว่างานนี้คงต้องมีการตายเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยก็ด้านปากทางเข้าสู่หุบอึมตึมที่กำลังมีเสียงปืนเสียงระเบิดอยู่ขณะนี้ คนที่มีในตอนนี้รวม9คนกับกระสุนเต็มอัตราบรรทุกหัวหน้าใหญ่เชื่อว่าสามารถปฏิบัติภารกิจในการแหวกวงล้อมออกไปได้แล้วจึงตัดสินใจทันที ท่านซัมโปรยเราคงรอไม่ได้แล้วทำไมเหรอครับตอนนี้พวกไปเอากระสุนกลับมาหมดแล้วทั้งด้านนี้คงไม่มีใครมาอีกคงเหลือเฉพาะด้านหน้าเราหน้าลงไปช่วยพวกเราผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับแต่รอฟังความคิดหัวหน้าใหญ่ก่อนงั้นก็ไม่ต้องรออะไรแล้วถ้าขืนรอให้สว่างซะก่อนมีหวังพวกมันดาหน้าขึ้นมาพร้อมกันทุกด้านเสร็จมันแน่ พูดเสร็จคนอย่างพันตรีวันซาเลนก็ออกเดินทางทันทีเท้าที่ก้าวลงลาดนั้นเร็วกว่าคนอื่นกระทั่งคนที่ตามมาด้านหลังถึงกับต้องวิ่งกับระเบิดนะครับเซงซัมโปรยเตือนมาด้วยความเป็นห่วง ผมไม่หรอกท่านซัมโปรยอยู่เฝ้ามาตลอดแบบนี้มันไม่น่าจะมี ซัมโปรยไม่ได้ออกความเห็นอะไรอีกแยกตัวเองออกไปทางขวาเคียงคู่กับขเนยที่ล้ำหน้าไปก่อนแล้วทิ้งให้ซอนเตรียมเดินคู่กับหัวหน้าใหญ่ทางด้านซ้ายของรูปขบวนหน้ากระดานเข้าตีพื้นที่ที่ลาดลงราบเรียบไม่ใหญ่มีโขดหินประปรายในบางช่วงทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปได้อย่างรวดเร็วกระทั่งเกือบครึ่งหนึ่งของส่วนลาดของหุบอึมตึมทางที่ค่อยๆลาดหมดไปกลายเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะชันเมื่อมาถึงบริเวณที่เรียกกันว่าก้นถุงกาแฟที่เคยใช้เป็นคอกล้อมกรอบเหล่าทหารเวียดนามมาก่อนรูปขบวนหน้ากระดานเปลี่ยนเป็นรูปแถวตอนตามกันเพราะต้องค่อยๆหย่อนตัวลงตามร่องหลืบหินและซอกไม้ บางครั้งต้องใช้กิ่งไม้ที่ห้อยออกมาช่วยในการเหนี่ยวรั้งแต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ายุ่งยากนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาความสูงชันของภูมิประเทศไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือแม้แต่ความมืดของกลางคืนที่เป็นเวลาเกือบตีสองของค่ำคืนวันนั้น เสียง RPG เสียงอาก้ายังดังมาเรื่อยๆจากตั้งแต่นัดแรกมายังไม่มีวี่แววจะยุติจากเสียงกับประกายไฟที่มันระเบิดตัวเองนั้นพอจะเดาได้ว่าเหล่าทหารเวียดนามพวกนั้นกำหนดจุดใดเป็นเป้าหมายซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าณจุดนั้นคือจุดที่อยู่ของพวกขบวนการกู้ชาติ ยังอีกไกลนะท่านซัมโปรยครับอีกกว่า800เมตรละครับไปเว้ยพวกเราเร่งฝีตีนกันหน่อยระวังลูกยาวหน่อยแล้วกันเดี๋ยวต้องไปอยู่กับไอ้กระปามันอีกหรอก พันตรีวันซาเลนพูดแบบลอยๆเสียมากกว่าที่จะต้องการเน้นความมุ่งหมายที่แท้จริงในยามคับขันอย่างนี้หากได้ระบายอารมณ์ด้วยการพูดเสียบ้างก็จะช่วยผ่อนความเครียดนั้นลงได้ ทั้ง9คนยังคงรักษารูปขบวนการเดินเป็นรูปแถวตอนต่อไปอีกเพราะเส้นทางมันบังคับบรรดาโขดหินและต้นไม้ใหญ่สามารถใช้เป็นที่กำบังได้รวมทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดที่ดังอยู่ตลอดระยะเวลานั้นก็ยังช่วยในการพรางเสียงได้อีกด้วยของแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นเทวดาหรือยมทูตที่ช่วยเป็นใจสำหรับการตายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานข้างหน้านี้ พันตรีวันซาเลนเป็นคนนำและเป็นคนแรกที่เข้าสู่พื้นราบที่บริเวณก้นหุบอึมตึมส่วนที่เหลือตามมาติดๆเมื่อคนนำหน้าหยุดพิจารณาลักษณะภูมิประเทศแล้วคนที่ตามหลังมาก็ต้องหยุดด้วย เสียงปืนยังห่างออกไปกว่า300เมตรที่ปากทางเข้าหุบทั้ง9คนต่างจ้องสายตาไปทางนั้นแม้จะมองไม่เห็นอะไรในความมืดก็ตาม ไปเส้นทางไหนดีท่านซัมโปรยเส้นทางยังไงครับเราต้องไปให้ถึงปากทางเข้าหุบน่ะรู้สึกพวกเราจะอยู่ที่นั่นไอ้พวกเวียดนามมันคงไม่ยอมให้คนของเราเข้ามาในหุบได้หรอกหัวหน้าใหญ่จะตีแหวกวงล้อมเลยใช่ไหมครับผมอยากจะเอาอย่างนั้นนะแล้วเราคงมีทางไปเจอพวกเราที่อยู่ด้านนอกด้วยงั้นการตีเจาะแหวกวงล้อมคราวนี้เราน่าจะตีพร้อมกัน2จุดแต่ละจุดหาทางเจาะกลางแนวของมันผมว่าเราคงแหวกออกไปได้ครับโอเคงั้นแยกพวกเราออกเป็น2พวกออกเป็น2เส้นทางถือแนวริมตีนภูนี่เป็นหลักเชื่อว่าพวกเวียดนามมันคงวางกำลังเป็นหน้ากระดานปิดทางเข้าหุบแน่ งานนี้พันตรีวันซาเลนกะทุ่มเต็มที่ใจนั้นคิดอยู่ว่าหากงานนี้สำเร็จคงมีหวังกลับมาล้างแค้นพวกศัตรูได้ในโอกาสหน้าแต่ถ้าพลาดก็คิดเสียว่าณพื้นที่แห่งนี้ตนเคยสังหารเหล่าศัตรูมาก่อนดังนั้นการที่ตัวเองจะต้องมาตายตรงนี้บ้างก็ไม่เห็นแปลกอะไรคิดเสียว่าคราวนี้เหล่าศัตรูแก้แค้นได้สำเร็จก็แล้วกัน ซัมโปรยจัดการแบ่งกำลังออกเป็นสองพวกพวกละ 4-5 คนตามแผนที่หัวหน้าใหญ่สั่งการแล้วภารกิจช่วยเหลือพวกเดียวกันกับการแหวกวงล้อมก็เริ่มขึ้นเมื่อทั้งสองพวกเริ่มเคลื่อนที่เส้นทางที่จะต้องผ่านในครั้งหน้านี้เหตุการณ์สยองขวัญในการสังหารหมู่ทหารเวียดนามทั้งชุดยังอยู่ในความทรงจำของคนที่กำลังเดินผ่านเป็นอย่างดีในครั้งนั้นเหล่าขบวนการกู้ชาติรุมกินโต๊ะพวกทหารเวียดนามอย่างมันมือเหมือนผู้ใหญ่รุมรังแกเด็กจากการที่พวกทหารเวียดนามมองไม่เห็นพวกซุ่มโจมตีที่อยู่บนสันเนินจึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นคนตาบอดหรือแม้จะตาดีก็เหมือนกับการต้องรบกับเหล่าปีศาจที่มองไม่เห็นตัวร่างของทหารเวียดนามคนแล้วคนเล่าที่ปลิดปลิวร่างร่วงหล่นสิ้นชีวิตลงกับพื้นดินมีทั้งบาดแผลเล็กน้อยไปจนถึงร่างแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีจากฤทธิ์แรงอัดของระเบิด TNT และเคลโมไมล์แต่สิ่งที่ประทับใจเหล่าขบวนการกู้ชาติที่ประสบในชัยชนะครั้งนั้นก็คือตอนที่เข้าเคลียร์พื้นที่พวกทหารเวียดนามที่ยังไม่ตายเมื่อได้รับการซ้ำเติมนั่นแหละภาพการทุรนทุรายก่อนตายของมันแต่ละคนแสนจะติดตรึงและติดตราในความทรงจำเป็นยิ่งนัก จากเหตุการณ์นั้นจะย้อนตอบคืนสนองแก่พวกขบวนการกู้ชาติหรือไม่ณพื้นที่เดียวกันนี้ด้วยเวลาที่ไม่นานเกินรอทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏออกมาให้เห็นเอง เวลาตอนนั้นเกือบตี 3แล้วทั้ง9คนที่แบ่งกำลังกันออกเป็น2ชุดต่างลุกคืบหน้าไปเรื่อยยังไม่มีศัตรูคนไหนมาขัดขวางทิศทางที่เคลื่อนที่ไปเป็นการเข้าด้านหลังแนวของทหารเวียดนามในขณะที่มันกำลังยันกับพวกขบวนการกู้ชาติทางด้านหน้าที่จะเข้าสู่หุบอึมตึมดังนั้นทั้งสองพวกจากสองฟากของหุบจึงเร่งรุดหน้าได้อย่างสะดวกโยธินเสียงปืนที่อยู่ทางด้านหน้ากับประกายไฟที่เห็นเพียงเล็กน้อยอยู่ห่างในระยะไม่เกิน100เมตรข้างหน้าคือเครื่องช่วยในการหมายแนวได้ดีที่สุด พันตรีวันซาเลนกับลูกน้องอีก3คนที่เคลื่อนที่ไปในรูปขบวนหน้ากระดานเข้าตีเริ่มเคลื่อนตัวให้ช้าลงบางครั้งต้องวางตัวให้ต่ำด้วยการคุกเข่าลงหลังต้นไม้เป็นที่กำบังเพื่อคลำหาจุดที่ตั้งของแนวทหารเวียดนามให้ได้ระยะยังห่างเกินไปจึงต้องเคลื่อนที่ต่อไปอีกขโนยกับเสียมงอกคู่กันทางด้านซ้ายส่วนกำเซนนั้นเคียงคู่ไปกับหัวหน้าใหญ่ทั้ง4คนเป็นพวกปฏิบัติการฝั่งขวาส่วนทางฝั่งซ้ายนั้นซัมโปรยกับลูกน้องอีก4คนซึ่งมีขเนยซ่อนเตรียมซัมโดยและเปลียเซนทั้งสองชุดถือเอาการเริ่มยิงของชุดใดชุดหนึ่งที่เริ่มยิงก่อนเป็นสัญญาณเริ่ม พันตรีวันซาเลนกับกำเซนเด็กหนุ่มที่ถูกชะตากันคลานต่ำกับพื้นราบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทั้งนี้คาดว่าในระยะไม่เกิน 70-80 เมตรข้างหน้านี้จากเสียงปืนที่ดังมาให้ได้ยินในบางครั้งนั้นคงเป็นจุดที่ตั้งของทหารเวียดนามคนใดคนหนึ่งแน่ เซียมงอกกับขโนยก็เช่นเดียวกันหลังจากจับจุดได้ทั้งคู่คลานคืบชนิดราบติดกับพื้นเข้าหาเหยื่อทันทีโดยพยายามรักษาระยะเคียงกับทางหัวหน้าใหญ่ไว้ตลอดเวลาทั้งนี้เพื่อผลในการที่อาจต้องรวบรวมอำนาจการยิงของปืนทั้ง4กระบอกเพื่อการแตกหักในการแหวกวงล้อมครั้งนี้ แล้วทั้ง4คนทางฝั่งขวาก็ถึงจุดที่ต้องการปืนทั้ง4กระบอกพร้อมเล็งและลั่นไกพันตรีวันซาเลนปล่อยเวลาให้ผ่านไปก่อนอย่างใจเย็นทั้งที่พร้อมแล้วที่จะสังหารศัตรูแต่ที่ใจเย็นนั้นเพื่อเป็นการรอทางฝั่งซ้ายเพื่อความแน่นอนและความแน่ใจ กำเซนเห็นไอ้มือเบ40คนนั้นไหมพันตรีวันซาเลนหมายถึงเหยื่อสังหารคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าในตำแหน่งพลยิงจรวด RPG จากประกายไฟท้ายเครื่องยิงหลังการยิงนัดสุดท้ายของมันนั้นหัวหน้าใหญ่มอบให้เป็นเป้าหมายแก่ลูกน้องเพราะตระหนักดีว่าไอ้อาวุธยาวกระบอกนี้ขืนปล่อยไว้จะเป็นอันตรายภายหลัง เห็นแล้วครับเอาเลยไหมครับเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆตอนนี้เล็งไว้ให้ดีก่อนแล้วกันครับแล้วทางขวานั่นอีกล่ะครับกำเซนชี้ไปทางขวาของไอ้มือ RPG คนที่ได้รับมอบหมายพันตรีวันซาเรนมองเห็นเช่นกัน เตรียมไว้ด้วยพอเสร็จไอ้เบ40นี่แล้วจัดการไอ้นั่นต่อไปเลยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการเข้าหาเหยื่อสังหารทางด้านหลังแบบนี้มือสังหารทั้ง4ทั้งฝั่งขวาของการปฏิบัติการตั้งมีเหยื่อสังหารในสายตาครบทุกคนทั้งหมดรอเวลาแห่งการสังหารที่ให้ทางฝั่งซ้ายเป็นผู้เริ่มให้เท่านั้นเอง